รู้ไว้ไม่โง่ EP ห้าแปด นะครับ รถเกียร์สิบสองเลือกยังไงนะครับ รถเกียร์สิบสองเลือกอย่างไรนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ คานหน้านะครับ คานหน้าดูก่อนเลยนะครับ บูทรับน้ำหนักเป็นไงนะครับ แน่นดีไหมนะครับ บนล่างนะครับ บูทกลางนะครับ บนล่างบูทกลางนะครับ บูทคานหน้านะครับ เครื่องยนต์นะครับ อ่า ต่อมาดูระบบเกียร์นะครับ ลองดูเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังว่ามีจังหวะหลวมเยอะหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ลองยัดเกียร์เดินหน้าถอยหลังดูนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ครับ ลองยัดดูว่า มันว่างเยอะหรือเปล่านะครับ ลองยัดดูต้องแน่นๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับนิดเดียวนะครับ ถ้าแบบ ว้าเหว่เยอะๆนะครับ แสดงว่าเกียร์เริ่มหลวมนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่รถที่เป็นเกียร์สิบสองก็ใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างอันนี้ก็ แปดพัน นี่ถือว่าน้อยมากครับ เพราะว่ารถเกียร์สิบสองส่วนใหญ่จะชั่วโมงประมาณหมื่นนะครับ เนี่ยครับ อย่างคันนี้ผมได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็มีเกียร์สิบสองเหมือนกันนะครับ แต่สภาพก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่สวย เท่าไหร่นะครับ ก็พอดูได้นะครับ สีเก่านิดนึงนะครับ คานหน้าโอเคนะครับ นี่ครับ คานหน้า บูทน้ำหนักบนล่างนะครับ ถ้ารถเกียร์สิบสองอายุจะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ได้จากญี่ปุ่นนะครับ ชั่วโมงก็แปดพันนะครับ เกียร์ก็แน่นดีนะครับ เนี่ยครับ เกียร์แน่นเลยนะครับ เกียร์แน่นมากนะครับ นี่คือรถเกียร์สิบสองนะครับ ดู ดูลูกบูทรับน้ำหนักของคันหน้าครับ คันนี้ คันนี้จะค่อนข้างสึก สึกกว่าคันเมื่อกี้นะครับ ดู ดูสังเกต ปกติบ่าจะต้องสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ ถ้าเดิมๆเลย อันนี้ก็คือเริ่มสึกบ้างนะครับ นี่ครับ ครับ คันนี้บ่า บ่าจะนูนขึ้นมานะครับ แต่คันนู้นน่ะมันจะสึกลงไปนิดนึงนะครับ อันนี้จะ จะสึกลงไปของคันหน้าจะสึกลงไปมากกว่านะครับ นี่ครับ นิดนึงนะครับ อย่างอันนี้เป็นคานหน้านิวนะครับ อันนี้เป็นเกียร์สิบสองเป็นคานหน้านิวนะครับ อ่าคานหน้านิว เนี่ยบูทบนล่าง อันนี้ก็สึกสึกเหมือนกันนะครับสึกบ้างนะครับนี่ครับเห็นร่องนะครับ เนี่ยครับรถเกียร์สิบสองเรามีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เป็นระบบธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะครับ